ทำไมร้าน bakery ถึงมักอยู่ตรงทางเข้าห้างทำให้เวลาเราเดินผ่านแล้วเผลอแวะซื้อแบบไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่ว่าคือ scent marketing กลยุทธ์การใช้กลิ่นดูดซับจากกระเป๋าเรา กลิ่นหอมๆนะคะ นอกจากจะทำให้เราหิวแล้ว ยังกระตุ้นอารมณ์ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากๆ งานวิจัยจาก Journal of Customer Research พบว่ากลิ่นหอมเนี่ยสามารถกระตุ้นอารมณ์เชิงบวกทำให้คนอยู่ในร้านนานขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามีผลต่อการซื้อที่มากขึ้นแน่นอนค่ะ อย่างสวนสนุกดิสนีย์แลนด์เขาจะปล่อยกลิ่นป๊อปคอร์นตามทางเดินทำให้เราเนี่ยอยากซื้อตลอดเวลาเบอร์เกอร์คิงก็ออกแบบกลิ่นในร้านนะคะ ให้เหมือนกับเบอร์เกอร์ย่างเตาถ่าน เพิ่มความรู้สึกว่านี่แหละคือร้านเบอร์เกอร์ของแท้ หรือกลิ่น pretzel อุ่นๆ จาก Auntie Anne's ที่ตกเราได้ตลอดเมื่อเดินผ่านนั่นเองค่ะ ซึ่งแบรนด์ต่างๆเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะของตัวเอง แม้ว่าจะขายขนมปังเหมือนกันแต่กลิ่นก็ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างกลิ่นจากร้าน Auntie Anne's Mister Bun แล้วก็ Bonjour ก็จะต่างกัน ดังนั้นนะคะกลิ่นไม่ได้ช่วยแค่ดึงลูกค้าค่ะ แต่ว่าช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ทำให้คนเนี่ยจดจำแบรนด์ได้ดีมากขึ้นค่ะ และยังช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ๆ จากสินค้าที่เป็นกลิ่นจากแบรนด์เรา เช่น Auntie Anne's นะคะ เคยออกน้ำหอมกลิ่น pretzel อุ่นๆ ที่ออกจากเตาอบใหม่ๆ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ลูกค้าคุ้นเคยอยู่แล้วนั่นเองค่ะ